เหตุการณ์จะเป็นไปอย่างไรครับพี่น้องชมการแสดงกันไปเรื่อยๆนะครับ
อาทิตยา โอ้ความรักนอความรัก ก่อนเคยที่เธอ รวมทิน เอา มันพรวนดิน ได้ยากเอาคอย รักษา กินการ เช้ายันค่ำเอาน้ำรถ ให้รักผม สดชุ่มช่ำแต่ก็ต้องช้ำชวนชม เมื่อรักของผม ถูกพลาน หนุ่มคนนั้น คือเจ้านายเขา มีอะไร ดีหนอ หรือรูปเขา โลไปกว่าตน หรือเขาเป็นคน ปากหวาน เขากับผม อุปมา เหมือนนักหาปลาเที่ยวทุ่ง ต่างเดินย่อง แบกเบ็ดมา มาสุดปลายนา หลังบ้านต่างไม่ประวิตรคิดหวัง แต่คนไม่ดัง ที่รอ เอาเบ็ดเกี่ยว เหยื่อล่อ หวังปลา ลงหม้อเป็นอาหาร คนที่ผิดหวัง คือเรา ต้องแบกห้องเปล่ากลับไป แม่ปลาเขาไม่ สมเพชเลยต้องแบกเบ็ด กลับบ้าน ไม่ได้ทั้งปลา ไม่ได้ทั้งกุ้ง ต้องซื้อ ผักบุ้ง รับทาน
สร้างความเสียใจครับอ้าวเจ้าของรถบร สองสามแปดหกสุพรรณบท สี่สามห้าสองสุพรรณครับรถร้านค้าจะออกครับช่วยขยับด้วยครับ
ชีวิตของข้าสุริยอ หากแม้ว่าข้า ยังต้องมีชีวิตอยู่ โดยที่ไม่มีอาทิตยามาอยู่เคียงข้าง ชีวิตของข้าสุริยอก็คงไม่มีความหมายอีกต่อไป อาทิตยา หากแม้ว่าชาติหน้ามีจริง ขอให้เราทั้งสองคน ได้เกิดมาคู่กันอีก ชาตินี้พี่สุริยอ พี่สุริยอคงมีชีวิตอยู่ต่อไปไม่ไหว พี่รักเจ้า อาทิตยา พี่ลาก่อน ปล่อยเพื่อน
มาแล้วครับไอ้สองคนมาทันเวลาครับ
ไอ้ดง ปล่อยข้าตายกับเพื่อน ปล่อย อาทิตยา
อย่าเพิ่งตาย ฟื้นเพื่อนมันเครียดอยู่มึงมาตลกอะไรนักหนาเนี่ย มึงทำอะไรเนี่ย
เพื่อนไม่รู้เหรอเพื่อน ว่าตอนนี้ อาทิตยากลับกลายไปเป็นพระมเหสีของกษัตริย์เดมยี
เดี๋ยวก่อนนะเพื่อนนะ
กษัตริย์ที่เราเทิดทูนไว้เหนือหัว
เอ้ย
ความรู้สึกแบบนี้นะ มันแย่มากแค่ไหน
มึงถึงขั้นจะตายเลยเหรอวะฮะ
ปล่อยให้ข้าตายเถอะเพื่อน
นี่มึงฟังกูนะถ้าเกิดมึงตายเนี่ยมึงจะต้องเสียใจมากนี่กูจะบอกให้นะว่าพระองค์ท่านเขาบอกอะไรกูของคนเอาไว้เขาบอกว่าภายในสามวันถ้าเกิดมึงฟื้นขึ้นมาแล้วให้มึงอะไรขึ้นเปล่าเขาจะคืนอาทิตยาให้กับมึง
เป็นความจริงกับเพื่อน ชโย อาทิตยารอพี่ก่อน
เรียบร้อยครับ
อาทิตยา
เอ้านี่
ไปก่อน
ด้วยความดีใจครับ